เรื่องนี้ต้องเตือนท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ อนาคตทางการเมืองของท่านเนี่ยยังยาวไกล อย่าไปถูกดำเนินคดี ทำผิดกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ผมอยากจะมีเรื่องที่จะต้องสื่อความถึง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเมื่อสองวันที่แล้วก็ถูกทัวร์ลง ชนิดที่ ลานจอดรถทัวร์ที่กระทรวงศึกษาธิการไม่มีที่รับ รถทัวร์มาทั้งประเทศไทย ออกคำสั่ง แล้วสุดท้ายก็ต้องมายกเลิกคำสั่ง นี่แหละครับเขาเรียกว่าการทำงานที่ ไม่พิจารณาอย่างรอบคอบ ถ้าเรา ไม่มี ความสามารถเราก็ต้องหาคนที่มีความสามารถมาอยู่รอบข้าง ไม่อย่างนั้นก็จะถูกรถทัวร์ลงอย่างนี้ สถานะของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการวันนี้ เหมือนพระศุกร์เข้า พระเสาร์แทรก ความงัวไม่ทันหาย ความควายก็เข้ามาอีก เรื่องนี้ต้องเตือนท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ อนาคตทางการเมืองของท่านเนี่ยยังยาวไกล อย่าไปถูกดำเนินคดี ทำผิดกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เพราะท่านต้องรับผิดชอบในการนำพรรคต่อไปเพราะท่านเป็นหัวหน้าพรรคกล้าทำเรื่องของเรื่องก็คือ เรื่องที่กำลัง จะพากันทำผิดกฎหมาย ผมไม่ทราบว่า คณะ นิติกรหรือ ที่ปรึกษาทางกฎหมายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนี่อ่านกฎหมายรู้ดูกฎหมายเป็นไหม ถ้าอ่านกฎหมายรู้ดูกฎหมายเป็นเขาจะไม่ทำ มันมีคำสั่งของคณะคสช.ที่ เจ็ดทับสองห้าห้าแปด นี่ยังเป็นกฎหมายอยู่นะครับ ยังไม่ได้ยกเลิก คำสั่งคสช.ที่ เจ็ด ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ข้อที่ห้า ข้อที่ห้าระบุไว้ว่า ให้บุคลากรซึ่งดำรงตำแหน่งต่อไปนี้ อยู่ในวันก่อนวันที่คำสั่งนี้ใช้บังคับ หยุดการปฏิบัติหน้าที่ไปก่อนจนกว่า หัวหน้าคณะ รักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น วงเล็บหนึ่ง เลขาธิการคุรุสภา วงเล็บสองเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา วงเล็บสาม ผู้อำนวยการองค์การการค้าของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา ข้อที่หก ในระหว่างที่บุคคลตามข้อห้าหยุดปฏิบัติหน้าที่ ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพิจารณามอบหมายให้รองปลัดกระทรวงศึกษาธิการหรือข้าราชการกระทรวงศึกษาธิการในระดับเดียวกัน ขึ้นไปปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งตามข้อห้าไปผ่านก่อน ย้ำนะครับ ในระหว่างที่บุคคลตามข้อห้า หยุดปฏิบัติหน้าที่ ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพิจารณามอบหมายให้รองปลัด กระทรวงศึกษาธิการหรือข้าราชการกระทรวงศึกษาธิการในระดับเดียวกันขึ้นไปปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งตามข้อห้าไปพางก่อน นี่คือกฎหมายว่าไว้อย่างนี้ ต้องอธิบายทุกท่านอย่างนี้ครับ ถึงแม้ว่า ไอ้คำสั่งคสช.นั้นมันจะมาจากการยึดอำนาจ ไม่ได้มาจากสภาไม่ได้มาจาก กระบวนการตามประชาธิปไตย แต่ตราบใดก็ตาม ที่คำสั่งนี้ ยังไม่ยกเลิก ยังไม่เพิกถอน นั่นหมายความว่า มันยังมีผลบังคับตามกฎหมายนี่ผมต้องเตือนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ แล้วเรื่องมันเกิดอะไรขึ้นครับ เรื่องมันเกิดขึ้นที่คณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา หรือชื่อย่อที่คนในวงการครูวงการกระทรวงศึกษาธิการทราบก็คือ สกสค สกสคนั้นมีสถานะ เป็น องค์การมหาชนตามกฎหมาย ปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบสอง มีสถานะตามพระราชบัญญัติองค์กรมหาชนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แต่ปัญหามันมีอย่างนี้ครับ มันมีว่า ผู้อำนวยการ องค์การ การค้า ของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษามันว่างลง มันครบวาระมันว่างลง แต่ยังไม่ยอมมีการขับเคลื่อนใดๆทั้งสิ้น ซึ่งเป็นความขัดแย้งที่ทำให้สมาชิกสกสคเนี่ยปวดหัวปวดเสียนเวียนเกล้า ลากยาวมาตั้งแต่รัฐบาลของนายกรัฐมนตรีแพทองธารจนมาถึงรัฐบาลของท่าน นายกรัฐมนตรีอนุทิน มันมี ความพยายามของ คณะกรรมการของสกสค ที่จะแก้ไขข้อบังคับของสกสค ให้เลขาธิการสกสค รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการองค์การการค้าของสกสคได้ นี่มีความพยายามแก้ข้อบังคับพรรคประธานท่านมีความ พยายามจะแก้ข้อบังคับของสกสค ให้เลขาธิการสกสครักษาการ ในตำแหน่งผู้อำนวยการองค์การการค้าของสกสคได้ ซึ่งมันผิดกฎหมาย ผิดกฎหมายข้อไหนครับก็ผิดกฎหมายที่ เป็นประกาศของคณะกรรมการ รักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ ฉบับที่เจ็ด สองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด ที่เขาให้รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นผู้พิจารณามอบหมายให้รองปลัดกระทรวงศึกษาธิการหรือข้าราชการ กระทรวงศึกษาธิการในระดับเดียวกัน ไปปฏิบัติหน้าที่ไปพางก่อนจนกระทั่งมีการสรรหาตำแหน่งผู้อำนวยการ เรื่องนี้มีการร้องเรียนไปที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ แล้วนะครับ แต่ ท่านรัฐมนตรีท่านไม่หือไม่อือ ประธานชมรมครูสี่ภูมิภาคได้ทำหนังสือคัดค้านไปแล้วว่าการที่จะมีการแก้ ข้อบังคับของสกสคนั้นมันผิดกฎหมาย ตามขั้นตอนมันต้องไปยกเลิก คำสั่งคสชที่ เจ็ดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เสียก่อน และมันมีประธานนายกสมาคมครูชนบทจังหวัดชัยภูมิ ทั้งคัดค้านและร้องเอาผิดคณะผู้บริหารสกสค นอกจากจะมีการแก้ไขข้อบังคับของสกสค ให้ผู้อำนวยการให้เลขาธิการสกสครักษาราชการแทนตำแหน่งผู้อำนวยการสกสคได้ และ ยังให้ ศึกษาธิการจังหวัด ผู้อำนวยการสำนักเขตพื้นที่การศึกษา เป็นผู้รักษาการแทนผู้อำนวยการสำนักงานสกสคประจำจังหวัดได้ และยังมอบค่าตอบแทนให้ เดือนละ หนึ่งหมื่น บาทนี่จ่ายเงินไปแล้วนะครับ ซึ่งมันก็เกิดปัญหาขึ้นว่า ศึกษาธิการจังหวัด และผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานั้นเป็นข้าราชการ คำว่าเป็นข้าราชการจะรับเงินผลประโยชน์อื่นใดเพิ่มเติมได้อีกหรือไม่ นี่ก็ต้องมาตีความกัน ซึ่งหลายท่านก็ตีความว่าไม่สามารถที่จะรับผลประโยชน์ทับซ้อนอื่นใดได้ และยิ่งชัดเจนกว่านั้นก็คือ พระราชบัญญัติองค์กรมหาชน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตรา สามสิบห้า วงเล็บ สี่ ระบุไว้อย่างชัดเจนว่าเจ้าหน้าที่ขององค์การมหาชน ต้องไม่เป็น ข้าราชการ ดังนั้นผมจึงต้องขอ ให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ถ้าท่านจะทำเรื่องนี้ ถ้าท่านจะดันทุลัง โดยการแก้ไข เพิ่มเติมที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคนเก่า คนเก่าก็คือ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ได้มีหนังสือสั่งการไว้ โดยลงนามในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งลงนามสอดคล้องกับ คำสั่งหัวหน้าคณะคสช.ที่ เจ็ดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยใช้ข้อความอย่างนี้นะครับ กรณีไม่มีผู้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ องค์การค้าหรือมีแต่ไม่อาจปฏิบัติหน้าที่ได้ ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการแต่งตั้งรองปลัดกระทรวงศึกษาธิการหรือข้าราชการกระทรวงศึกษาธิการ ในระดับเดียวกันขึ้นไป เป็นผู้รักษาการแทน นี่คือคำสั่งของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคนก่อน พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ แต่ พอในสมัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคนใหม่ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์นฤมล กลับมีการเพิ่มเติมข้อความหรือเขาเรียกว่าสอดไส้เข้าไปเพิ่มเติมอีก โดยเพิ่มข้อความที่ว่าหรือให้ เลขาธิการคณะกรรมการสกสคเป็นผู้รักษาการแทน นี่ มันแก้ปัญหาโดยวิธีการ แบบศรีธนญชัยนะครับ กฎหมายมันเขียนไว้แค่นี้ กฎหมายมันเขียนไว้แค่ให้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการแต่งตั้ง รองปลัดกระทรวงศึกษาธิการหรือข้าราชการกระทรวงศึกษาธิการในระดับเดียวกันขึ้นไปเป็นผู้รักษาการแทนแต่นี่ไปเพิ่ม ไปเพิ่มว่าหรือ ให้เลขาธิการคณะกรรมการสกสคเป็นผู้รักษาการแทน นี่เขาเรียกว่าตัดต่อพันธุกรรมตรงนี้มันจะทำให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์นฤมลนี่ <laughs> ต้องดำรงชีวิตในการต่อสู้คดี ผิด กฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อย ห้าสิบเจ็ดนะครับเพราะมันเป็นการเพิ่มเติมข้อความที่อยู่นอกเหนือจากกฎหมายเข้าไป เรื่องนี้มันมีวิธีการแก้อยู่สองอย่างหนึ่งไปยกเลิกคำสั่งของคณะกรรมการ รักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติหรือคสช.ที่ เจ็ดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ลบทิ้งเพราะเป็นคำสั่งของคสช.สอง ให้ทำเรื่องไปปรึกษาคณะกรรมการกฤษฎีกา ว่าการเพิ่มเติม ข้อความที่อยู่นอกเหนือจากกฎหมายนะสามารถทำได้หรือไม่ นี่ผมเตือนท่านดอกเตอร์นฤมลด้วยความปรารถนาดีนะครับว่าอย่าไปฟังไอ้นักกฎหมายศรีธนญชัยที่อยู่รอบข้างท่าน เขาเสนออะไรมาเนี่ยก็เซ็นไปแต่มันทำให้เกิดการบริหารงานที่เสียหายและผิดกฎหมาย เรื่องนี้กำลังเป็นที่กล่าวขวัญกันในกระทรวงศึกษาธิการจึงอยากจะบอกท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมีเพียงแค่สองทางเลือกครับ หนึ่ง เสนอยกเลิกคำสั่งคสช.ก็ต้องเสนอสภาสภาจะอนุมัติเมื่อไหร่ยังไม่รู้ สอง ส่งเรื่องนี้ไปปรึกษาคณะกรรมการกฤษฎีกา แล้วให้คณะกรรมการกฤษฎีกาน่ะมีความเห็นมาแล้วกระทรวงศึกษาธิการก็ปฏิบัติไปตามนั้น นี่คือการบริหารราชการแผ่นดินที่ยึดหลักกฎหมายนะครับไม่ใช่ยึดหลักกู เอาละครับจบเรื่องกระทรวงศึกษาธิการ